ก็อีกเพลงนะครับก็เป็น สาวงามเมืองร้อยเอ็ดนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าผมนี่รักเธอ รักเขานะทั้งที่ผมมีเมียแล้วอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้ปิดบังอะไรเขานะ ไม่กลัวเมียโกรธเหรออะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้โกรธเมียผมก็รู้นะว่าผมมีความรู้สึกที่ดีให้คนผู้หญิงคนนี้ เขาไม่เข้าใจ จะให้ผมเกลียดเขาเหรอเขาไม่ได้ผิดอะไรนี่ น้อยเราก็เป็น เราไป เราก็รู้จักกันได้ เรามีความรู้สึกที่ดีต่อกันก็ดีแล้วเราไม่ได้เป็นคนบ้านะครับ รักกันไว้นะครับเราคนไทยด้วยกันเนาะ เรา ไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกันนะครับเราก็มีความรู้สึกดีๆ
รักของแม่คือการใส่ใจลูกให้ดี S26 Go Pro C มีสฟิงโกไมอีลินผสม B แลคทิส
เหมือนกับว่าเราก็มีแรงบันดาลใจที่จะแต่งเพลงไงสองเพลงเลย คือมันสะท้อนถึงว่า คนเราถ้ามีแบบว่า แรงฮึดอะนะความคิดที่สร้างสรรค์อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างนะครับ ผู้ชายเนี่ยถ้าไม่เจ้าชู้เนี่ย คืองูไม่มีพิษนะครับ พูดเล่นก็อย่าถือสานะครับ เชิญเลยครับสาวงามเมืองร้อยเอ็ดนะ เดี๋ยวสาวร้อยเอ็ดสวยเด่นจริงๆ แม่ยอดหญิงเอ้ยสวยเป็นนางฟ้า ได้เห็นแลต้อง ไม้ตา ชื่นฉ่ำอุราเมื่อได้มองเธอ เก็บไปนอนเพ้อแอบฝันนะ หัวใจฉันสั่นเมื่อได้เจอเธอ บอกฝันบอกว่าถึงเธอคนงาม ว่าเดินไปถามว่าน้องอยู่ไส อยู่หลังใดล่ะ อย่าบอกความในว่าคิดถึงเธอ ที่ห้องหัวใจมีเส้นทางใน ยังนึกเผื่อว่าที่หนึ่ง ยังว่างรักสาวน้องเอ้ยคนงาม ถึงอกและทมขึ้นคงช้ำ ลำบากตากตำเพียงไหนก็ตาม รัก ยังรักต่อไป รักสาวเมืองร้อยเอ็ด I love you, my darling. Hope you take care. I see tomorrow and the far I see, yes. I love you. เฝ้าฝันเฝ้าเฟ้อถึงเธอคนงาม อยากเดินไปถามบ้านน้องอยู่หลังไหน อยากบอกความใน ว่าหลงมือถือ สี่ห้องดวงใจ เด็ดเสียข้างใน มันยังว่ารักน้องสาวคนงาม ถึงอกและตรงเป็นของเจ้า ไอ้เฮ็ดจังได๋สิเฮ็ดจังได๋ สิเฮ็ดจังได๋ ลำบากตรากตรำหนึ่งในก็ตาม ยังรักต่อไป รักสาวร้อยเกิด คือร้องเพลงนี้แล้วมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับผม